ของดีราคาถูก เจ็ด กองหลังราคาไม่เกิน สี่จุดห้า ล้านปอนด์น่าจิ้มใส่เกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ จะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่กี่วันนี้ ซึ่งหมายความว่าบรรดาเหล่าผู้จัดการทีมเกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกน่าจะกำลังอยู่ในขั้นตอนการสร้างทีมโค้งสุดท้ายให้กับทีมของตนเอง ด้วยงบประมาณที่จำกัด หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ การสร้างสมดุลระหว่างเกมรุกระดับพรีเมียม กับกองหลังที่มีประสิทธิภาพ แต่มีราคาย่อมเยาจึงเป็นเรื่องสำคัญ การค้นหาอัญมณีที่ซ่อนอยู่ในราคา สี่จุดห้า ล้านปอนด์หรือน้อยกว่านั้น สามารถสร้างเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของคุณได้ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกองหลังแฟนตาซีที่ดีที่สุด เจ็ด คนในราคานี้สำหรับพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ที่กำลังจะมาถึง คนที่หนึ่ง สเวน บอตมัน จากนิวคาสเซิลผู้จัดการแฟนตาซีไม่ต้องเสียเวลาคิดให้นานกับการซื้อตัวสเวน บอตแมนของนิวคาสเซิลในราคาเพียง สี่จุดห้า ล้านปอนด์ด้วยศักยภาพในราคาที่ประหยัดหากคุณมีบอตแมนในแผงหลังของคุณ คุณสามารถเพิ่มเงินทุนเพื่อสร้างความแข็งแกร่งในด้านอื่นๆได้ เขาลงตัวจริงไป สามสิบห้า นัดจาก สามสิบหก นัดในฤดูกาลที่แล้ว ดูเหมือนว่าแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง แม้จะไม่ชัวร์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการยึดตัวจริงแต่นิวคาสเซิลเป็นทีมที่ชอบหมุนเวียนนักเตะพอๆกับแนวรับทีมอื่นๆ อาทิเช่นเบรนท์ฟอร์ดหรือแอสตันวิลล่า ประเด็นที่ควรทราบก็คือเขาช่วยให้เดอะแม็กพายเป็นทีมที่มีแนวรับที่ดีที่สุดในลีก โดยเสียไปเพียง สามสิบสาม ประตูเท่านั้น คนที่สอง เปาทอเรส จากแอสตันวิลล่า เปาตอเรส เป็นนักเตะรายใหม่ล่าสุดของแอสตันวิลล่าที่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับเพื่อสู้ศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ การกลับมาร่วมงานกับอูไนเอเมรี่อดีตผู้จัดการทีมอีกครั้ง ได้เพิ่มคุณภาพและประสบการณ์ให้กับแนวรับของวิลล่า ด้วยผลงาน สิบห้า ประตูและ ห้า แอสซิสต์ตลอดอาชีพการค้าแข้งในสโมสรของเขาในทุกระดับ ตอเลสยังคงเป็นตัวอันตรายในแนวรุกอีกด้วย ถนัดลูกกลางอากาศและ control บอลได้ดี ทำให้เขานั้นเหมาะสมกับระบบของเอเมรี่ แถมตอเลสมีเกมเปิดซีซั่นเจอทีมไม่หนัก อย่างแมตช์ที่เย่าเอเวอร์ตัน เบอร์ลี่ และคริสตัลพาเลซทำให้ทีมมีโอกาสเก็บคลีนชีทได้ คนที่สาม อีธานพิกนอกจากเบรนท์ฟอร์ด แม้จะมีการเปิดตัวในพรีเมียร์ลีกที่น่าประทับใจ แต่อีธานพิกนอกยังคงถูกมองข้าม เขาให้การป้องกันสนับสนุนเกมบุก และศักยภาพในการเก็บคลีนชีท พิกนอกมีส่วนสำคัญต่อการจบอันดับที่ เก้า ของเบรนท์ฟอร์ด โดยลงสนามไป สามสิบ นัด เขาช่วยแนวรับของเบรนท์ฟอร์ดเสียประตูไปเพียง สี่สิบหก ประตู โดดเด่นในลูกกลางอากาศ และลดการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม และทำ สาม ประตูด้วยตนเอง ค่าเฉลี่ยลุ้นทำประตูอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเก้า ทำให้กองหลังของเบรนท์ฟอร์ดมีโอกาสทำประตูมากขึ้น ในขณะที่เบนมีเป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยมสูงสุด มีราคาสูงถึง ห้า ล้านปอนด์ แต่พิกนอกที่จับคู่กันกลับราคาถูกกว่า แถมโปรแกรมช่วงต้นซีซั่นของเบรนท์ฟอร์ดเอื้อต่อจุดแข็งของพิกนอก สี่จากหก นัดแรกของเขาอยู่ที่เบรนท์ฟอร์ดคอมมูนิตี้สเตเดียม ซึ่งพวกเขาเก็บคลีนชีทได้ เจ็ด คลีนชีทเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยจะเป็นการพบกับฟูแล่ม พาเลส บอร์นมัธ และเอเวอร์ตัน คนที่ สี่ คอนอร์ โรเบิร์ตส์จากเบอร์ลี่ คอนอร์ โรเบิร์ตส์ของเบอร์ลี่รับประกันความคุ้มค่าสำหรับการจัดทีมแฟนตาซี เขาออกสตาร์ท สามสิบเก้า นัดจาก สี่สิบสาม นัดในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่แล้ว โดยลงเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวา โรเบิร์ตได้รับใบอนุญาตให้บุกไปข้างหน้า โดยทำได้ถึง สี่ ประตูและ หก แอสซิสต์ถือว่าน่าประทับใจ โรเบิร์ตยังป้องกันเกมบุกได้ยอดเยี่ยม ความคิดสร้างสรรค์มี ซ้ำยังอันตรายจากการทำประตูและลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เขาได้เปรียบเหนือเพื่อนร่วมทีมแนวรับคนอื่นๆ แถมพร้อมที่จะทำประตูได้อีกด้วย คนที่ ห้า แมตตี้แคสจากแอสตันวิลล่า ในขณะที่ผู้จัดการทีมแฟนตาซีจัดการทีมให้เสร็จสิ้น ตัวเลือกหนึ่งที่ถูกมองข้ามและสมควรได้รับความสนใจมากกว่านี้ นั่นก็คือแมตตี้แคสนักเตะทีมชาติโปแลนด์ที่ทำหน้าที่ป้องกันและสร้างสรรค์เกมบุก รวมไปถึงทำประตูจากฟูลแบ็กฝั่งขวา แม้ว่าเขาจะมีอาการบาดเจ็บทำให้เขาออกสตาร์ทได้เพียง ยี่สิบ นัดในฤดูกาลที่แล้ว แต่แคสก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพรอบด้าน เขาทำแอสซิสต์และมีค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ซึ่งบอกถึงความสามารถในการโจมตีของเขา การปรับปรุงทีมแอสตันวิลล่าภายใต้อูไนเอเมรี่ยังชี้ให้เห็นถึงความป้องกันที่จะดีขึ้นในฤดูกาลนี้อีกด้วย คนที่ หก เดสตินี อูโดกี้จากสเปอร์ ด้วยความไม่แน่นอนในตำแหน่งแบ็กซ้ายของสเปอร์ เดสตินี อูโดกี้นักเตะใหม่ที่เพิ่งจะเซ็นสัญญาเข้ามาในฤดูกาลนี้ เขาอาจจะพร้อมในตำแหน่งนี้ นักเตะชาวอิตาลีวัย สิบเก้า ปีก็พร้อมจะแย่งตำแหน่งในชุดใหญ่ อูโดกี้มีเกมรับที่เยี่ยม มีความคิดสร้างสรรค์ และการเข้าสกัดในราคาที่ประหยัด เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจที่อูดิเนเซ่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แสดงให้เห็นถึงทักษะรอบด้านของเขา ลงเล่นในซีเรียอาไป สามสิบสาม นัด ทำได้ สาม ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ คนที่ เจ็ด นาเยฟ อาเกิดจากเวสต์แฮม เซนเตอร์แบ็กชาวโมร็อกโกโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม หลังจากลงสนามให้กับเวสต์แฮมในฤดูกาลที่แล้ว โดยยิงได้ สอง ประตูจาก ยี่สิบ นัดในพรีเมียร์ลีก ฟอร์มของอาเกิดสามารถทำผลงานได้ดีกว่าค่าตัวของเขา แม้จะเข้าร่วมในช่วงกลางฤดูกาล แต่อาเกิดก็สามารถสร้างชื่อให้กับตัวเองได้อย่างรวดเร็ว เขายึดตัวจริงของเวสต์แฮมและมีค่า เอ็กซ์ จี อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง บอกใบ้ถึงความเป็นไปได้ในการทำประตูเพิ่มเติม สถิติของอาเกิดยังถูกพูดถึงศักยภาพในเกมบุกของเขาอีกด้วย เขาทำไป สิบเก้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ในการลงสนามอาชีพมากกว่า สองร้อยยี่สิบแปด นัด ซึ่งเป็นตัวเลขที่ยอดเยี่ยมสำหรับเซนเตอร์แบ็ก จึงเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งที่บรรดาผู้จัดการทีมจะใส่ชื่อของเขาอยู่ในทีมแฟนตาซีของคุณ